สวัสดีครับ วันนี้ตาต้าพาเที่ยวก็มีเรื่องจะมาถกกันอีกทีหนึ่งท่านผู้ชม เพราะว่า ตอนนี้มี แบ่งแยกออกเป็นสองฝักสองฝ่ายเนาะก็คือความคิดไม่เหมือนกันเนาะเกี่ยวกับว่า ควรจะยกเลิก การทัศนศึกษาในประเทศไทยหรือเปล่า ส่วนตัวของตาต้าพาเที่ยวเองก็คือ คิดเองเนาะไม่ได้เหมารวมทุกคนก็คิดว่าน่าจะมีต่อไปเรื่อยๆเนาะเพราะว่า สมัยที่ตัวเองเป็นเด็กเนาะที่ตาต้าพาเที่ยวเป็นเด็ก ถ้าบอกทัศนศึกษานี่ชอบมาก เพราะว่า นานๆจะได้ออกจากบ้านทีนึงอะไรประมาณนี้เพราะว่าแบบว่าอยากจะไปสู่โลกกว้างอะไรประมาณนี้นะท่านผู้ชม ก็คือดีใจมาก แต่สิ่งที่ทำให้มันเกิดปัญหาก็คืออาจจะเกิดจากที่ว่า รถเก่าหรือเปล่า หรือว่าคนขับที่แบบว่าไม่มีประสิทธิภาพหรือเปล่าหรือรถ เป็นเพราะรถเป็นเพราะอะไรประมาณนี้ก็คืออาจจะ มีการมาปรับปรุงส่วนนี้มากกว่าหรือเปล่าที่ว่า ส่วนคนขับรถหรือเปล่า หรือว่าส่วนรถที่ เอาที่แบบไม่เก่ามากอะไรประมาณนี้เนาะ ส่วนทัศนศึกษาจริงๆแล้วความคิดของตัวเองนะก็คิดว่า เป็นสิ่งที่ดีนะ เปิดโลกกว้างให้เด็กๆเนาะ สมัยก่อนที่เป็นนักเรียนอ่ะถ้าบอกว่าไปทัศนศึกษานี่ชอบมาก อะไรที่แบบนอนไม่หลับเลยแหละท่านผู้ชม <laughs> ทีนี้มันก็เลยมีปัญหากันว่าผู้ปกครองบางท่านก็บอกว่าอยากให้ยกเลิก บางท่านก็บอกว่าอยากให้ลูก ไปเหมือนเดิมเพราะว่าเหมือนคล้ายๆว่าไป เปิดหูเปิดตาอะไรประมาณนี้เป็นประสบการณ์ชีวิตอะไรประมาณนี้เนาะ ก็มีมาหลายรูปแบบ ทีนี้ก็เลยมีคอมเมนต์มาเดี๋ยวอาจารย์คอมเมนต์ให้ฟังนะท่านผู้ชม ก็ท่านใดมีคอมเมนต์อะไรที่แบบว่า อยากจะ คุยอยากจะเสนอแนะหรือว่าอยากจะ คุยว่า ชอบไม่ชอบอะไรเงี้ยก็คอมเมนต์มาได้นะท่านผู้ชม แต่ขอให้เป็นคอมเมนต์ที่แบบว่าสุภาพเนาะ เรามาดูคอมเมนต์กันก่อนท่านผู้ชม คอมเมนต์แรกก็จะบอกว่าอันนี้มีคอมเมนต์เยอะมากท่านผู้ชม คอมเมนต์เกี่ยวกับว่าจะให้ยกเลิกดีไหมยกเลิกดีไหมหรือว่า ห่วงใยลูกหลานอะไรประมาณเนี้ยบางท่านก็บอกว่า จะขอไปด้วย <laughs> บางท่านก็บอกว่า ให้มีทหารอยู่ในรถสัก 4-5 คนดีไหมอะไรมาก็ดีนะ ความคิดนี้ก็ดีก็คือคล้ายๆว่า ให้ทหารอยู่บนรถเผื่อเกิดอะไรขึ้นมาทหารเขาเป็นคนที่เข้มแข็งแข็งแรงเนาะ ก็อาจจะเปิดหน้าต่างอะไรให้เด็กได้ก็คือแบบอันนี้ไอเดียถือว่าไอเดียดีนะท่านผู้ชม มีท่านหนึ่งอ่ะที่บอกมาบอกว่า ให้มีทหารไปด้วยสัก 4-5 คนไอเดียดีเราก็ว่าเห็นด้วยนะอันนี้เป็นความคิดส่วนตัวนะท่านผู้ชมบางท่านอาจจะ ไม่คิดเหมือนเราก็ได้เนาะนั่นแหละแต่ว่าเราคิดว่าถ้ามีทหารไปด้วย อุ่นใจไง เพื่อพอเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นมาแล้วเขาก็สามารถช่วยลำเลียงเด็กอะไรได้อย่างนี้ใช่ไหม ก็โอเค เดี๋ยวมาดูคอมเมนต์กันท่านผู้ชม ข้อแรกก็จะบอกคนแรกก็จะบอกว่า สิ่งที่แก้ไม่ได้ในประเทศไทยคือการคอร์รัปชัน แล้วมันก็ส่งผลให้ ให้โทษในทิศทางต่างๆ ทั้งการสูญเสีย ถ้าแต่ละหน่วยงานมีการตรวจสอบ อย่างตรงไปตรงมา คงไม่มีเหตุการณ์ แบบนี้เกิดขึ้น ก็หมายความว่าคำว่าคอร์รัปชันก็อาจจะหมายความว่า ไม่ได้ตรวจรถสภาพรถจริง หรือว่ารถมันเก่าเกินไป หรือว่าคนขับ อาจจะแบบว่าไม่มีประสิทธิภาพอะไรประมาณนี้เนาะอันนี้คือคนนี้เขาจะพูดประมาณนี้เนาะ คอมเมนต์ต่อไปก็จะบอกว่า เอางี้ครับ ใครอยากให้ลูกไปก็ไปได้ครับ แต่ถ้าใครไม่อยากให้ลูกไปก็ไม่ต้องไปครับ ขอให้เป็นความสบายใจของผู้ปกครองก็แล้วกันอันนี้ก็โอเค คือไม่ใช่ว่าบางท่านแบบว่าห่วงลูกไม่อยากให้ลูกหลานไป ก็เลยอยากให้ยกเลิก เอาอย่างนี้ดีกว่า เขาบอกว่าอยากให้ไป ถ้าคุณอยากให้ลูกหลานคุณไปก็ให้ไป แต่ถ้าคุณไม่อยากให้ลูกหลานคุณไปก็ไม่ต้องไปแค่นั้นเนาะ คือไม่ต้องไปประท้วงอะไรที่แบบว่า ไม่ต้องมีทัศนศึกษาอะไรไม่ต้องประท้วงเนาะเพราะว่าถ้าคุณไม่อยากให้ลูกหลานไปก็คือไม่ต้องไปอะไรประมาณนั้นก็จบเนาะ อีกท่านหนึ่งก็บอกว่า พูดในฐานะของความ เป็นพ่อนะครับ ทัศนศึกษา มีแต่ข้อดีครับ อันนี้ก็แล้วแต่ความคิดแต่ละคนเนาะอ่านตามนี้ เรานึกถึงตอนที่คุณเป็นเด็กไหมครับ อยากไปสนุกสนานกับเพื่อนๆ ใจฟูมาก ไม่ได้สนเรื่องผ่านหรือไม่ผ่านกิจกรรมหรอก เพราะว่าอยากไปอะไรประมาณนี้ อันนี้เข้าใจเพราะว่าเราเคยเป็นเด็กมา เราก็พอบอกทัศนศึกษานี่ชอบมากเลย ชอบเที่ยวแต่เราก็ไม่รู้หรอกว่าอนาคต ในภายภาคหน้าที่เราเดินทางไปจะเป็นยังไง แต่ไม่รู้แต่ว่า มีความสุขมากได้ไปเที่ยว <laughs> เนาะ อีกท่านหนึ่งก็บอกว่าคอมเมนต์เนาะ ผมเองยังยืนยันให้ลูกไปทัศนศึกษา เพราะมีข้อแม้ว่า ผมต้องตามไปด้วย <laughs> อันนี้ห่วงลูกมากต้องตามไปด้วย อยากให้เขามีประสบการณ์และเรียนรู้สิ่งต่างๆ แต่ยังเป็นห่วงเขาอยู่ ถ้าตามไปด้วยก็คงจะต้องนั่งขับรถไปเองเนาะ เพราะว่ารถทัศนศึกษานี่ก็คือขับไปแล้วก็พ่อแม่ผู้ปกครองก็จะขับรถเก๋งตามไปอะไรอย่างนี้ก็ได้เนาะ <laughs> อันนั้นก็แล้วแต่ไอเดียเนาะ ก็โอเคไม่ได้มีปัญหาอะไรเพื่อแบบว่าลูกหลานก็มีปัญหาอะไร ทางพ่อผู้ปกครองอะไรจะได้ไปช่วยได้ประมาณนี้เนาะ อะไรที่เป็นความเสี่ยง ก็อย่าไปทำเลย ขอให้พ่อแม่เขาตัดสินใจดีกว่าว่า จะให้ไปหรือไม่ให้ไป ไม่ต้องมาบังคับว่า ถ้าไม่ไปไม่ผ่านกิจกรรม จุดนี้ก็คือบางโรงเรียนก็อาจจะบอกว่า ถ้าไม่ไปไม่ผ่านกิจกรรมนะอะไรประมาณนี้เหมือนแค่บังคับเด็กไปในตัวอะไรประมาณนี้ก็คืออยากจะให้ พ่อแม่ตัดสินใจดีกว่าว่าจะให้ไปไม่ให้ไป ส่วนว่าจะผ่านไม่ผ่านก็คือ อยากจะให้ยกเลิกอันนี้ไปดีกว่าเนาะ ผ่านกิจกรรมไม่ผ่านกิจกรรมเพราะว่าบางทีเด็กบางคนเขาก็ห่วงพ่อแม่เขาก็ห่วง อะไรประมาณนี้เขาก็ไม่อยากให้ไปเนาะ ยกเลิกคำว่าผ่านกิจกรรมไปแล้วกัน <laughs> อันนี้ความคิดส่วนตัวนะไม่ได้เหมารวม อีกท่านหนึ่งบอกว่า อันนี้แม่เนาะแม่ สมควรยกเลิกค่ะ เพราะเป็นห่วงลูกมากอันนี้ก็บอกให้ยกเลิกแต่ว่าการที่เรา อยากเป็นห่วงลูกเราอาจจะไม่ให้ลูกไปก็โอเคเนาะไม่อนุญาตให้ลูกไปเพราะคนอื่นก็อยากไปก็มีเนาะอะไรประมาณนั้นเนาะ อีกท่านหนึ่งก็บอกว่า มีอารมณ์นิดนึง <laughs> แก้ได้จริงๆหรือเปล่าล่ะคะสภาพรถ กับคนขับ คุณบอกว่าคุณจะแก้ได้จริงไหมคะ ใครว่า จุดสำคัญมันก็คืออยู่ที่คนขับนี่แหละคนขับว่า มีใบขับขี่ไหมมี ความสามารถประสิทธิภาพไหมในการแบบว่าเกิดในการอะไรประมาณนี้ จะแก้ไขปัญหาได้ไหมหรือว่าหนีเลยอะไรประมาณนี้ แล้วก็รถก็คืออย่าให้เก่ามาก อะไรประมาณนี้นะท่านผู้ชมเนาะ อีกท่านหนึ่งก็บอกว่า ส่วนการทัศนศึกษา ถามเด็กดูด้วย 100% อยากไปหมดนั่นแหละ ถ้าถามเด็กก็คืออยากไปหมดนั่นแหละประมาณนี้ แต่ไม่รู้ว่า ข้างหน้าจะมีเหตุการณ์อะไรเพราะว่าเด็กเขาก็อาจจะคิดแต่ว่าอยากไปเที่ยวเนาะ ก็ไม่รู้ว่า ข้างหน้าน่ะจะเกิดเหตุการณ์อะไร ควรให้เน้นไปใกล้โรงเรียน ไม่ควรไปข้ามจังหวัด อาจมีรถขบวนตำรวจนำ อันนี้ก็คือเป็นห่วงลูกหลานก็คือไม่อยากให้ไปไกลอยากให้อยู่ที่แถวโรงเรียน แถวหมู่บ้านตัวเองหรือโรงเรียนตัวเองไม่ได้ไปข้ามจังหวัดอะไรประมาณนี้เนาะ ก็แล้วแต่ต่างจิตต่างใจเนาะก็คือ มาอ่านคอมเมนต์ให้ฟัง อันนี้จะเป็นคอมเมนต์มีเยอะมากท่านผู้ชมแต่ว่าเอามาไม่หมดมันมีเป็นพันๆคอมเมนต์เลย อันนี้ก็คัดมาเป็นบางส่วนคอมเมนต์สุดท้ายก็จะบอกว่า สำหรับเรา นะ ยกเลิกหรือไม่ยกเลิกก็ได้ที่จริงต้องแก้ปัญหาอยู่ที่ ตัวรถ บริษัทรถคนขับรถมากกว่า ควรปรับปรุงแก้ไข ในจุดนี้ก็คือให้ปรับปรุงเรื่อง สภาพรถรถเก่าไปหรือเปล่า คนขับรถ บริษัทรถนี่ก็คือมีความรับผิดชอบหรือเปล่า อะไรประมาณนี้เนาะ ก็บอกว่า ควรปรับปรุงแก้ไขในจุดนี้ เป็นความคิดส่วนตัวนะ <laughs> ประมาณนั้นท่านผู้ชมคลิปนี้ก็คงมีประมาณนี้ท่านผู้ชม ก็คือ คลิปตาต้าพาเที่ยววันนี้ก็ขอให้ทุกท่าน มีความสุขมากๆนะ รัก ตาต้าน้อยๆแต่ให้รักนานๆนะครับท่านใดที่ ดูคลิปตาต้าพาเที่ยวแล้วก็คืออยากจะให้กำลังใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย ขอให้มีความสุขทุกท่านนะ